สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสังวาลชาแนลครับ ก่อนอื่นครับผม อ่านคำเตือนก่อนครับ คำเตือน ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันสิ่งที่ผิดกฎหมาย สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม สูตรนี่เข้าไม่หลุดครับผม รู้สึกก็จะหลุดอย่างเดียวเลยครับช่วงนี้ ลมก็แรงครับ <laughs> ครับผม วันนี้มาลงแนวทางล่างครับผม ขอโทษขออภัยหลายๆครับผม FC ช่วงนี้งานเยอะครับ งานยุ่งมากเลย ค้นหาสูตรด้วยครับ สูตรมีเข้ามีหลุดครับผม งวดที่แล้วโค้งสุดท้ายไม่ได้มาลงครับ เลขติดครับ 7 กับ 8 กอดคอกันมาเลยครับ เอาละครับ ลงเลยครับผม สังวาล ชาแนล เด่นล่างครับผม จริงแล้วมาครบล่าง หลายสูตรครับผม วันนี้เด่นครับ เอาเด่นครับ เลขเด่นเลขวิ่งครับ เด่น ผมชอบครับ 9 รอง 7 ครับ จับคู่เลยครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผม เลขติด เลขติดงวดที่แล้วมากอดคอกันมาครับ เลขนี้ จริงแล้วมีหลายสูตรครับผม 95 ครับ 96 7 73 74 กลับตัวด้วยครับ ลองครับผม ลอง กัน เลขกันครับ 68 ชอบกอดคอกันมาครับ กอดคอกันมาดีนะครับผม <laughs> กันไว้ครับ กันไว้ ชอบครับ กลับตัวด้วยนะครับ วันนี้ชอบสามคู่ครับ ลงวันที่ครับผม ครับ 67 ครับ จริงแล้วมาครบล่างก็มีนะครับ <coughs> แต่งวดที่แล้วไม่เข้าครับ งวดนี้ผมชอบ 7 กับ 9 ครับผม ล่าง 78 นี่ก็ออกไปแล้ว 2 3 4 5 เลขติด เลขติด เลขติดกันไว้ครับ มี 2 มี 3 มี 4 มี 5 ครับผม ถ้า FC ไม่ชอบตัวที่ผมจับให้ครับ เอามาจับใส่ข้างล่างก็ได้ครับ 92 93 94 95 มีแล้วครับ 72 73 75 ก็ได้ครับผม เลขติดครับ แคปไว้ครับผม ตรงไหมครับ แคปหน้าจอครับผม เอามาจับใส่ตัวนี้ก็ได้ครับ เลขติด จริงๆแล้วผมชอบ 9 นี่งวดที่แล้วไม่มาบนครับ ไปหลักแสนครับ เด่นสองตัวครับนี่ เด่นสองตัวเลยครับ เด่น 7 กับ 9 ครับ น้ำหนักเท่ากันเลยครับ มาหลายสูตรแล้วครับ 7 นี่มาสามสูตร สี่สูตรครับผม 9 มาสามสูตรครับ แต่กำลังเลข 9 นี่มาแรงครับ สองตัวนี้น่าจะไม่พลาดครับงวดนี้เลขเด่น แคปหน้าจอครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ FC อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สังวาล Channel ขอขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ โชคโชคหมานหมาน เฮงเฮงปังปังครับ มีตังค์ใช้ต้อนรับวันสงกรานต์ครับผม สวัสดีครับ